วันนี้นะคะมาจัดโปร flash sale sport bra ไร้โครงไร้ขอบ ใส่สบายยืดหยุ่นได้ดีมาก กระชับสัดส่วน เก็บเนื้อด้านข้างได้ดีมากเลยนะคะ จะเต้าเนื้อเต้าหนังเยอะขนาดไหนเอาอยู่จ้า ดันทรงดันเต้าได้ดีมากจะอกเล็กหรืออกใหญ่ ใส่แล้วคือกระชับสัดส่วนดีจ้า ไซส์หน้าอกตั้งแต่ 32 ถึง 38 เลยนะคะ มีสี่สีให้เลือกเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นสีเนื้อ สีดำ สีขาว หรือสีฟ้า คือสวยทุกสีมากเลยนะคะ รีบเก็บรีบตุนกันเลยนะ ก่อนจะกลับไปเป็นราคาเดิมที่ 279 บาท วันนี้มาจัดโปรให้ เหลือเพียง 63 บาทเท่านั้นค่ะ 63 บาทส่งฟรีและมีปลายทางให้ด้วย เนื้อผ้านุ่มๆ เด้งๆ นะจ๊ะ สปอร์ตบราที่ใส่สบายมาก ไม่มีขอบนะ แนบชิดเข้ากับเนื้อผิวเราเลยจ้า รีบกดรีบเก็บกันเลยจ้า ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเก็บคูปองส่งฟรีและส่วนลดด้วยนะคะ จะได้ในราคาที่ถูกลงนะ จัดโปรให้แล้วจ้า จาก 279 เหลือเพียง 63 บาทเท่านั้นนะคะ รีบเก็บรีบตุนจ้า